วันนี้ผมก็จะมาแจกไอดีตลาดนัดแต่ว่า แต่ว่าของมันไม่เยอะนะ มันไม่เยอะเท่าไหร่เลย เอากดไปที่เมนูตรงนี้ได้เลย แล้วก็เนี่ย เอ้ย แล้วก็กดกรอก ไอ ดี ตรงนี้ นี่ ก็ใส่ ไอ ดี ตามผมได้เลยนะครับ ผมลืมบอกว่า อันนี้ผมสร้างเอง อ่ะ มาเริ่มเลย กด ไอ ดี ตามผมได้เลยนะครับ ห้า หก หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ ใช่ไหม ไม่ใช่ หก สี่ หนึ่ง สาม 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 กดเรียบร้อย โอเค กดโอเคเลย อันนี้ อันนี้ผมสร้างเอง เมื่อกี้เกือบกดผิดแล้ว อีนี่ นี่ เป็นอย่างนี้เลยนะคะผม นี่ พอเข้ามันก็จะเจอเขียนว่าตลาดนั้นนะ ตรงนี้ เอา พอเข้ามาเจอร้านแรก เป็นร้านอาหารตามสั่ง นะ นี่ <laughs> ผมหาไอ้ร้านนั้นนี้ ผมหาไอ้ที่ตั้งร้านมันไม่เจอ ผมก็เลยทำแบบนี้ไปเลย ต่อไปร้านเสื้อผ้านะ เป็นร้านอย่างนี้เลย <laughs> ผ้าห่ม ต่อไปเป็นร้านของเล่นนะ ร้านของเล่น แบบของมันไม่เยอะมาก อ่ะ อันนี้บัวลอย บัวลอย มีสีเขียว สีฟ้า สีแดงกับสีเหลือง มีร้านน้ำด้วย ร้านน้ำ แล้วก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นนะ แล้วก็ร้านข้าวเหนียวมะม่วง เย่ แล้วก็ร้านชานมไข่มุกนี่ มีอันนี้ด้วยนะ ทุกคนมีอย่างนี้ด้วย ผมสร้างเอ เองหมดเลยนะ นี่ ร้านชานมไข่มุก อันนี้เป็นไข่มุกสีดำนะ อันนี้เป็นน้ำ <laughs> อ่ะ ต่อไปก็อันนี้เป็นร้านกระเป๋า อันนี้ร้านส้ม ร้านผลไม้ ไม่มีแอปเปิลก็ขออภัยด้วย แบบเราจะมาทำอาหารก็มาทำอาหารตรงนี้เลย แล้วก็มี มี มีคนมาหั่น หั่น หั่นผัก เออ มีคนมาหั่นผัก กดไปเลยแน่ตลาดนัดใหม่ เปิดใหม่ด้วย ชุบชุบชุบต้องโชว์ฝีมือเชฟ เชฟกระทะเหล็ก นี่ สมมุติว่าเราอยากได้กระเป๋าแล้วก็ซื้อมาเลย ซื้อมาเลยอยากได้กระเป๋าใบนี้ซื้อมาเลย ไม่ต้องจ่ายตังค์นะ อู้อยากได้กระเป๋าใบนี้ซื้อมาเลยนะ โอเค ร้านชานมไข่มุกอันนี้ผมสร้างเองนะ ผมเพิ่งสร้างเมื่อวานนี้ สร้างจนถึงดึกเลย ต้องเห็นใจผมด้วยเพราะว่าผมสร้างไม่ค่อยเก่ง มีร้านชานมไข่มุกตรงนี้เราไปเหยียบไข่มุก <laughs> รูปปั้นไข่มุกเนี่ยกระโดดลงมา สงสัยไหมว่าแก้วอยู่ในไหนแก้วอยู่ในนี้ไง เขาก็รู้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันมีรูปปั้นชานมไข่มุกตรงนี้นะ ผมบอกก่อนเลยนะร้านอันเนี้ยเป็นร้านชานมไข่มุกสมมุติเอาว่ามีแก้วตรงนี้นะสมมุติเอานะไม่ต้องไม่ต้องกินลึก เป็นอาหารเป็น ตลาดนัดที่ก็แบบ ของของไม่เยอะแบบ ไปดิ ชอบมีคนมาเดินนะ ชอบมีคนมาเดินมากๆเลย อืมบ้านไม่พัง อ๋อมีบ้านซ้อนกันอยู่ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าบ้านมันซ้อนกันอยู่ก็ ตรงนี้บ้านมันซ้อนกันเพราะว่าตอนแรกผมทำพังไป ผมก็เลยสร้างอันนี้มาใหม่แล้วผมลืมลบ ช่างมันครับ ทุกคนก็ไปลบเองเลย เออ ไม่เป็นไรครับไม่ลบก็ได้ปล่อยไว้อย่างนี้ไปเลยครับบ้านมันซ้อนกันอยู่ก็ช่างมันครับไป แบบเช่นเราอยากมาเดินตลาดนัดก็ มาเดินตรงนี้ อย่าลืมใส่ไอดีตามที่ผมบอกด้วยนะ นี่ ตลาดนัดอยู่ข้างๆร้านนั้นอันนี้พอดีเลย อันนี้เป็นไข่อันนี้เป็นอันเนี้ยเอออะไรนะ ไก่ไก่ที่ยังไม่สุกนะ เอามาทอดให้สุกก่อน แล้วก็มีผัก แต่ใครอยากกินใครอยากกินผัดกะเพรานะ ผัดกะเพราถั่วฝักยาวใส่ถั่วฝักยาว นี่ ที่จริงอ่ะผมก็ว่าจะจะปะ จะจะสร้างเสา สองนะ แล้วก็มีป้ายอยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ข้างบนแต่ว่า ทุกคนอยู่ใช่ไหมขี้เกียจผมก็เลยมาเขียนตรงนี้เลย ผมก็เลยมาเขียนตรงนี้ซะเลย ไป ของมันมีแค่นี้ก็มันไม่เยอะอะไรเลย เพราะว่ามันแค่ตลาดนัดนะ มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยตลาดคล้ายๆตลาดคนเดินไหม มันก็คือตลาดเนี่ยแหละ ตลาดมีกระเป๋าด้วย ที่จริงของเล่นอันเนี้ย อาจผมจะเอาแบบคน คนมาเยอะ ผมต้องบอกกันเลยนะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็เอาของ ถ้าเอาคน ถ้าเกิดใครเอามาทำละครสั้นแล้วอยากมีของเล่นเยอะๆก็เอาตัวคนเนี่ย เอาตัวคนมาย่อส่วนแล้วก็ทำเป็นตุ๊กตาได้นะ อืม ไม่ว่ากัน เอาล่ะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ่อยมาก